สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ อยู่กับ Banana Physics นะครับ อี พี นี้ก็จะต่อเนื่องนะครับกับซีรีส์ของการปูพื้นฐานฟิสิกส์นะครับ วันนี้จะมาสอนหัวข้อของการรวมเวกเตอร์นะครับ โดยการเขียนรูปในวิชาฟิสิกส์จะมีปริมาณปริมาณหนึ่งที่เรียกว่าปริมาณเวกเตอร์นะครับ เป็นปริมาณที่เราต้องบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจความหมายที่มันสมบูรณ์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่นแรงนะครับ แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ โดยเวลาเราบอกขนาดเราก็จะบอกเป็นตัวเลข อย่างเช่นเราออกแรง ห้า นิวตันนะครับ ผลักกล่องไปทางขวามือ เราก็จะใช้ลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ แสดงทิศทางนะครับของแรงที่เราออกไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของปริมาณเวกเตอร์ ทีเนี้ยบางทีการบอกขนาดอาจจะบอกเป็นความยาวก็ได้นะครับ เราอาจจะกำหนดสเกลขึ้นมา อย่างเช่นนะครับ ขีดเนี้ยนะครับ หนึ่งขีดก็แสดงแรง หนึ่ง นิวตันนะครับ สอง ช่องก็ สอง นิวตัน สาม ช่องก็ สาม นิวตัน สี่ ช่องก็ สี่ นิวตัน แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะระบุขนาดของเวกเตอร์นะครับ โดยการเขียนเป็นตัวเลขเลยก็ได้ อย่างเช่นเวกเตอร์ A นะครับ สัญลักษณ์ก็จะใช้เป็นตัว A แล้วก็ข้างบนมีเวกเตอร์แบบนี้นะครับ แทนเวกเตอร์ A ก็จะมีขนาด เจ็ด นิวตันอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ามีขนาด เจ็ด เฉยๆนะครับ ไม่บอกหน่วยก็มีขนาด เจ็ด หน่วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการบอกขนาดครับ ยิ่งเวกเตอร์ที่มีขนาดยาวนะครับ ถ้าเวกเตอร์ยาวๆนะครับ ก็แสดงว่ามันมีขนาดที่มาก แต่การที่เราจะเขียนเวกเตอร์ยาวๆ มันก็ลำบากนะครับ เราก็จะนิยมกำหนดด้วยตัวเลข เช่น A มีขนาดนะครับ ห้า นิวตัน B มีขนาด ยี่สิบ นิวตัน แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะดูที่ตัวเลขกำกับแทน อ่ะ ทีนี้มาดูการรวม สอง เวกเตอร์ สมมุติว่าครูมีเวกเตอร์ A นะครับ แล้วก็มีเวกเตอร์ B ดังรูปนะครับ วิธีแรกนะครับ เราเรียกวิธีการเขียนแบบหางต่อหางนะครับ คือเราจะนำเวกเตอร์ตัวแรกมานะครับ ครูจะก๊อปเวกเตอร์ A มา โดยก๊อปมาทั้งขนาดนะครับ คือความยาวของมันและก๊อปทั้งทิศทางมันมาด้วย อันนี้คือเวกเตอร์ A ของเราปึ๊บ เขียนเป็น A เวกเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ และนะครับ เราจะนำเวกเตอร์ B นะครับ ก๊อปทั้งขนาดและก็ทิศทางของมันมาด้วยปึ๊บ พยายามนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ ครูพยายามเขียนนี่ครับ เวกเตอร์ B ก๊อปทั้งขนาดและทิศทางของมันมา จากนั้นเอานะครับหางของเวกเตอร์ B เนี่ยมาต่อที่หางของเวกเตอร์ A อ่านะครับ แบบแรกคือวิธีการรวมแบบเอาหางมาชนกับหาง ก็เรียกว่าหางต่อหางนั่นเอง นี่เป็นเวกเตอร์ B ครับ สองอันนี้รวมกัน แล้วเวกเตอร์ลัพธ์หายังไงนะครับ ถ้าเราลองนะครับ ต่อนะครับ เวกเตอร์ออกมานะครับให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับเราจะ ประมาณนี้นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากการบวกกันของ A แล้วก็ B นะครับ จะอยู่ระหว่างเวกเตอร์ทั้งสองนะครับทิศทางก็จะพุ่งไปในแนวเส้นทแยงมุมของรูป สี่เหลี่ยมด้านขนานแบบนี้นะครับ ปึ๊บ โหวาดอาจจะไม่ค่อยเป๊ะนะครับปึ๊บประมาณนี้อ่านี่คือ ผลจากการบวกของเวกเตอร์ A นะครับบวกด้วยเวกเตอร์ B นั่นเองตามเส้นสีแดง อันนี้นะครับเราก็จะได้การรวมเวกเตอร์แบบแรกคือเอาหางสองอันมาประกบกันนะครับแล้วก็สร้างเป็น สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมานะครับแล้วก็เวกเตอร์ลัพธ์ก็จะอยู่ตรงนี้ในแนวเส้นสีแดงที่นักเรียนเห็นอ่ะทีเนี้ยการจะมาสร้างสี่เหลี่ยมนะครับด้านขนานแบบนี้มันก็ยุ่งยากนะครับแล้วมันก็รวมได้ แค่ทีละสองอันนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถรวมเวกเตอร์ได้สะดวกเหมือนกันนะครับเรียกว่าวิธีหางต่อหัวก็ตรงตัวเลยครับเราจะเอาหางของตัวที่สองเนี่ยไปต่อกับหัวของตัวแรกนะครับ อันดับแรกนะครับก็ก๊อปเวกเตอร์ A มาเหมือนเดิมนะครับ ทั้งขนาดและทิศทางสมมติว่าครูก๊อปมาปุ๊บ อันนี้เป็นเวกเตอร์ A นะครับ และเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับคือก๊อปขนาดแล้วก็ทิศทางของเวกเตอร์ B มาปุ๊บ และเอาเวกเตอร์ B ครับต่อไปที่หัวของเวกเตอร์ A ในลักษณะนี้ อันนี้เป็น B เวกเตอร์นะครับ ผลลัพธ์จากการรวม A บวก B ก็จะสตาร์ทจากจุดเริ่มนะไปจบยัน จุดสุดท้ายนะครับมาลากจากหางของ A นะครับไปจบที่ ปลายของ B แบบนี้นะครับปึ๊บอันนี้เป็นผลจากการรวมกันของเวกเตอร์ A บวก B นะครับสีแดง A เวกเตอร์บวก B เวกเตอร์นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับไม่ว่าเราจะรวมด้วยวิธีนะครับ แรกนะครับ หางต่อหางหรือว่าวิธีที่สองหางต่อหัวนะครับเราก็จะได้ขนาดแล้วก็ทิศทางของเวกเตอร์เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ครูมาเปรียบเทียบให้ดูก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับข้อดีของวิธีที่สองเนี่ยคือเราสามารถบวกได้มากกว่า สองเวกเตอร์นะครับมาดูตัวอย่างที่สามครับถ้าเราต้องการ A บวก B บวก C นะครับเราก็ทำแบบเดิมนะครับเอา A ขึ้นก่อนก็ได้นะครับเราก๊อปเวกเตอร์ A มานะครับขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับต้องเท่าเดิมนะครับ B ก็ก๊อปมา ปึ๊บอันนี้นะครับถ้าเป็นเราทำในกระดาษเนี่ยก็อาจจะต้องมี อ่าอาจจะต้องมีไม้นะครับ protractor เพื่อ protractor เพื่อวัดมุมอย่างนี้ครับสมมุติว่ามุมตรงนี้หกสิบนะครับ เวลาเรารวมตรงนี้ก็ต้องหกสิบองศาด้วยนะครับอันนี้แต่ว่าครูจะใช้ การ ก๊อปแบบนี้เลยนะครับ เขียนทับลงไปแล้วก็ เอามาวางมันก็จะได้ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกันขอให้เรารู้วิธี พอนะครับ ว่าคร่าวๆทำแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น A เวกเตอร์นะครับ บวกกับ B เวกเตอร์นะครับ แบบเห็นไหมครับ เอาหางมาต่อกับหัวนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะต่อเวกเตอร์ C รวมเข้าไปนะครับ เราก็ก๊อปเวกเตอร์ C มา แล้วเอาหางเวกเตอร์ C เนี่ยต่อเข้าไป นะครับ กับหัวเวกเตอร์ B ต่อเนื่องไปแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น C เวกเตอร์ ผลลัพธ์จากการรวมก็เหมือนเดิมครับ ลากจากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้าย สีแดงก็จะเป็น A นะครับ บวกด้วย B นะครับ และก็บวกด้วย C เวกเตอร์ อ่า นี่ครับ อย่างเงี้ยมันก็จะรวมมี สาม สี่ เวกเตอร์มันก็จะรวมได้นะครับ เวลารวมก็ลากจากจุดเริ่มต้นนะครับ ไปยังจุดสุดท้าย อันนี้ก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์นะครับ ขนาดเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องไปวัดดูนะครับ และก็ ทิศทางยังไงเราก็ดูตามลูกศรที่ชี้ไปได้เลย เราก็จะบอกได้นะครับว่าอันเนี้ยนะครับ เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ที่มีขนาดกี่หน่วยนะครับ แล้วก็ทิศทางเป็นยังไง ทีเนี้ยพอบวกเป็นแล้วนะครับ มันก็จะมี การลบเวกเตอร์นะครับ การลบเวกเตอร์ก็ไม่ยาก เราจะใช้ทักษะแบบเดียวกันกับการบวก เพียงแต่ว่าอยากให้นักเรียนเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการลบเวกเตอร์เนี่ยสมมุติว่า A นะครับเวกเตอร์ลบกับ B เวกเตอร์นะครับ มันคือ การมองอีกมุมหนึ่งครับ มันคือ A บวกด้วยลบเวกเตอร์ B นี่ครับ คืออันเดียวกันครับ เราจะมองว่ามันคือการเอาเวกเตอร์ A ไปบวกกับลบเวกเตอร์ B ซึ่งสมมุติว่าเวกเตอร์ B เนี่ยมีทิศทางเฉียงขึ้นข้างบนอย่างนี้ อันนี้เป็นบวก นะครับ เวกเตอร์ลบ B เนี่ยมันจะเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาด และ เอ้ย มันจะเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดนะครับ ยาวเท่ากับ B เลยนะครับ เพียงแต่ว่าทิศทางมันจะตรงกันข้าม นะครับมานี่ครูครูก๊อปออกมาให้เห็นชัดๆนะครับ ถ้าบวก b เนี่ยขึ้นเฉียงขึ้นข้างบน ถ้าลบ b เนี่ยความยาวจะเท่ากัน แต่ว่าทิศทางเนี่ยตรงข้ามลงข้างล่าง เพราะฉะนั้น อันนี้คือการลบเวกเตอร์นะครับ ถ้าเราจะเอา a ลบ b เราก็เอา หางของลบ b เนี่ยนะครับ ไปต่อเข้ากับหัวเวกเตอร์ a แบบนี้ นะครับนี่คือวิธีการลบนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาให้ทำอะไรกันบ้าง จงเขียนผลลัพธ์ของเวกเตอร์ a ลบ b แล้วก็ลบ c อ่ะครับ อันดับแรกเราก๊อปเวกเตอร์ a มาก่อน ขนาดเท่ากับ a นะครับ ทิศทางเดียวกับ a ครูวางไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็น a เวกเตอร์นะครับ ลบ b ก็หมายถึง ถ้า b เฉียงขึ้นข้างบน ลบ b ก็ต้องเฉียงลงข้างล่าง เอาสีน้ำเงินดีกว่า อ่า นี่คือเวกเตอร์ b นะครับ เวกเตอร์ b ก็ เวกเตอร์ลบ b ขออภัยครับ เวกเตอร์ลบ b ส่วนเวกเตอร์ c นะครับ ถ้าบวก c เนี่ยไปทางซ้ายมือ ลบ c ก็ต้องย้อนกลับมาทางขวามือ แต่ความยาวเท่ากันนะครับครูประมาณ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ลบ c นะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผลลัพธ์จากการรวมก็จะเอา นะครับ ตั้งแต่ A นะครับ พุ่งมายังปลายของ C เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น A เวกเตอร์ลบ B เวกเตอร์แล้วก็ลบ C เวกเตอร์นะครับ ก็จะตามลูกศรสีแดง หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเขียนรูปนะครับ แสดงการรวมเวกเตอร์ได้ สรุปว่าการรวมเวกเตอร์เนี่ย เราจะรวมแบบหางต่อหางก็ได้นะครับ เอาหางเวกเตอร์สองอันต่อกัน แล้วก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมา หรือ เราจะรวมแบบหางต่อหัว คือเอาหางมาต่อกับหัว แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เขียนทิศทางของเวกเตอร์ลัพธ์โดยเริ่มจากจุดเริ่มต้น พุ่งไปยังจุดสุดท้าย ก็จะได้ขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์ แล้วก็แสดงทิศทางดังรูป ถ้าเป็นการลบนะครับ ก็ให้มองว่านะครับเวกเตอร์ที่มันติดลบเนี่ยนะครับ ทิศทางมันจะตรงกันข้ามนะครับ กับเวกเตอร์เดิมนะครับ อันนี้ก็คือการลบ แล้วก็ให้รวมแบบเดิมนะครับ ผลลัพธ์ก็จะลากจากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้าย ทั้งหมดนี้ก็คือการเขียนเวกเตอร์นะครับ ต่อไปเราจะไปดูนะครับ เรื่องของการคำนวณนะครับ การคำนวณ เพราะว่าการจะมาสร้างรูปแบบนี้นะครับ มันก็ ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ แล้วก็บางทีบางคนเขียนรูปเป๊ะ หรือว่าไม่เป๊ะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เราก็จะใช้การคำนวณนะครับ ซึ่งมีความแม่นยำ เดี๋ยวก็จะสอนในหัวข้อต่อไป วันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ รอติดตาม คลิปใน อี พี ต่อไปแล้วกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ